ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่นะคะ วันนี้เนี่ยก็จะนำไพ่ชุดนี้ซึ่งออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ยมีความแอบลังเลลังเลว่า เฮ้ย จะสวยงามถูกใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีความอ่านยากง่ายขนาดไหนยังไงกันบ้างเนาะ ชุดนี้เนี่ยเราเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยจะเคยเห็นชุดนี้แล้วนะคะ เราก็น่าจะคล้ายๆเราคือมีความเอ๊ะว่าชุดนี้จะสวยงามมากน้อยขนาดไหน คุ้มค่ากับราคาของเขาหรือเปล่านะคะ ราคาเขาเอ่อค่อนข้างสูงค่ะ เอ่อมาในกล่องใหญ่แบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนของไพ่ชุดนี้เนี่ยเอ่อออกไปในแนวของสาย จะว่าสายมูไหม <laughs> คือเป็นอารมณ์ของแม่มด เป็นอารมณ์ของแบบเวทมนต์ อารมณ์นี้นะคะ แล้วก็นี่ ถ้าเราดูนะจากหน้ากล่องเนี่ยค่ะ ก็จะมีเรื่องราวของอักษรรูนเข้าไปด้วยนะ อยู่ในหน้าไพ่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบแนวลึกลับ น่าจะถูกใจชุดนี้นะ โอเค ในส่วนนี้ค่ะของคุณเมลานีนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ นี่ ต้องบอกว่าเราตามดูคลิปหลายๆคลิปที่ใช้ไพ่ชุดนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบ เฮ้ย คือยังไม่ได้ทราบว่าไพ่แต่ละใบที่เขาเอามาใช้อะค่ะ ที่แม่หมอพ่อหมอแต่ละคนเอามาใช้เนี่ยคือไพ่อะไรเนาะ แต่พอเห็นชุดนี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่า โอ้ย สวยงามถูกใจมากๆเลยค่ะ ก็เลยแบบไปตามดูว่า เอ๊ะ หน้าด้านหลังไพ่แบบนี้คือไพ่ชุดไหนนะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เห็นว่ามันคือ Spellcasters ค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค งั้นก็ยกชุดนี้กลับบ้านมาด้วยนะคะ เพราะว่าต้องเรียกว่าแบกชุดนี้กลับบ้านมาด้วย กล่องใจค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ เอิ่ม ไพ่ เจ็ดสิบแปด ใบกับหนังสือเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ คู่มืออีกประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ หน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกัน เอ่อ ซื้อจากที่คีโนะค่ะ ก็จะมีการเรียกว่าแกะนับไพ่กันก่อนนะคะ นี่เปิดแบบนี้นะคะ โอ้ ว้าว เปิดออกมา เอาจริงๆแล้วรู้สึกเหมือน Star Wars ยังไงก็ไม่ทราบ นี่ค่ะ โอ้ย ตัวคู่มือหนามากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ตัวคู่มือเขานะคะ ด้านหลังของไพ่ก็จะ เอ่อ ด้านหลังของหนังสือของคู่มือเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ จะมีตัวอย่างไพ่นะ A Modern Approach to Spellcasting and Pagan เนาะ Paganism เนาะ Paganism นะคะ ก็ต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ย เอ่อ จะมีความเป็นสัญลักษณ์อยู่ข้างในหน้าภาพเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเรื่องราวของสัญลักษณ์ อาจจะแบบ อาจจะข้ามไป จะว่าข้ามไปไหม คือหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ใช้ตัวสัญลักษณ์มา มาดูเป็นหลักหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าไพ่ชุดนี้จะมีจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือ อุ๊ย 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 ตัวคู่มือเป็นแบบสีสีอาบมันค่ะ <laughs> โอเค อ่า ในส่วนของตัวไพ่เขาอะค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่ขึ้นชื่อว่าอ่านง่าย ภาพคมชัดนะคะ แล้วก็มือใหม่น่าจะใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ โอเค ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอาบมันแบบนี้เคลือบเงานะคะ เคลือบมัน อาบมัน แล้วก็เป็นสีสีเนาะ อันแรกพูดถึงเรื่องราวของ Tarot กันก่อนนะคะ สำหรับตัวไพ่เขาเนาะ เขาก็จะพูดถึง อ่า ตัวไพ่ ทาโร่นะ ว่ามีที่มาที่ไปยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว เอ่อ ธาตุทั้งสี่ของเขาก็คือจะมีดิน ลม ไฟ และน้ำนะคะ ก็จะใช้เป็น Pentacles เป็น Wands เป็น เอ่อ Swords แล้วก็เป็น Cups นะคะ ไพ่ถ้วย แล้วเขาก็จะอธิบายว่าความหมายของแต่ละหมวดแต่ละกลุ่มกับแต่ละธาตุเนี่ยค่ะ เขาคือ เขาคือความหมายยังไงเนาะ อันนี้จะพูดถึง ไอ้อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น Earth เนาะ ธาตุดินก็จะเป็นเรื่องของความมั่นคง ความปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของลม movement ต่างๆ การเคลื่อนไหว เคลื่อนย้าย การเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะให้ความหมายความรู้ไว้เนาะ เราก็จะได้ข้อมูลจากตรงนี้ด้วย อันนี้พูดถึงเรื่องราวของ เอ่อ สัญลักษณ์ที่เราจะพบในคู่มือ เอ่อ ขอโทษ ในไพ่ชุดนี้ค่ะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของ เอ่อ เดี๋ยวนะ โอเค เหล่านี้เนาะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆที่เราจะเห็นในหน้าไพ่ แล้วเขาก็จะให้ความหมายไว้เพื่อนๆ เวลาอ่านจะได้อรรถรสมากขึ้น <laughs> เรามองว่าอย่างนั้นนะ จะได้อรรถรส ได้ความสุข ได้ความสนุกในการอ่านมากขึ้นนะคะ ก็ลองดูนะ อ่าน อ่านตามพวกนี้นะ สำหรับ เอ่อ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ ก็ลองดูถ้าเกิดว่าชอบในสไตล์แบบนี้ ก็ลองอ่านตัวความหมายตัว เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ เออ ตัวความหมายของสัญลักษณ์ต่างๆก็ได้นะคะ จะได้เป็นแบบ โอ้ เก็บเป็นแบบว่าดู อุ๊ย ดูทรงภูมินิดนึง <laughs> นะคะ ก็ อ่ะ อย่างเงี้ย Wolf หรือว่าตัวหมาจิ้งจอกนะ เขาก็จะให้ค่าของหมาจิ้งจอกเนี่ยเป็นแบบแนว เออ หมา Wolf Wolf หมาป่าสิ Fox หมาจิ้งจอก โอเค Wolf หมาป่า <laughs> ก็จะเป็นในแนวของ instinct ค่ะ เป็นแบบเรื่องราวของการใช้สัญชาตญาณเนาะ เออ เนี่ยค่ะ หรือว่าเรื่องราวของความกลัว ความ force ต่างๆ พวกนี้ได้ ความฉลาดได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีอธิบายให้เพื่อนๆสามารถที่จะเก็บเป็นความรู้ไว้ได้เนาะ แล้วก็รวมไปจนถึงเรื่องของตัวเลขด้วย อู้ ได้ความรู้เยอะมากเลยนะคะ เฮ้ย คุ้ม คุ้ม <laughs> คุ้ม คือหมายถึงว่าคุ้มในที่นี้คือ อ่ะ เพื่อนๆอาจจะหาตามอินเทอร์เน็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยได้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นการรวมเอา เอิ่ม สัญลักษณ์ความหมายต่างๆในที่เราใช้ในในในตัวไพ่นะคะ มาอยู่รวมอยู่ในนี้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูถัดมาก็คือ วิธีการดูแลไพ่วิธีการอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำนะคะเขาก็จะมีบอกไว้ด้วยโอ้โอเคก็เพื่อนๆที่แบบมือใหม่ก็สามารถที่จะตามจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะอือฮึโอ้มีชาร์จพลังงานตามแบบต่างๆด้วยนะ <chuckles> ชาร์จด้วย water นะคะด้วยน้ำนะคะรีบดูเลยอะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าพอพูดว่าชาร์จด้วยธาตุน้ำเอ่อชาร์จด้วยน้ำเนี่ย <chuckles> มีความรู้สึกแบบเนี่ยตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วจะเอาไปล้างน้ำหรือไม่ใช่ไม่ใช่คงไม่คงไม่ง่ายขนาดนั้นนะคะ ก็ก็จะเป็นการวางใกล้ๆกับบ่อน้ำแม่น้ำหรือว่าเอาพาไพ่ไปทะเลด้วยพาไพ่ไปทะเลด้วยเอาไปดูริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นแบบคำแนะนำที่เขาให้ไว้ในคู่มือชุดนี้นะคะโอเคล้างพลังงานไพ่เสร็จแล้ววิธีการอ่านไพ่ค่ะเขาก็จะบอกเอ่อเป็นวิธีการอ่านไพ่แบบ step by step เลยนะแบบเป็นขั้นเป็นตอนเลยให้เพื่อนๆสามารถตามได้นะคะโอเคมีอะไรอีกล่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการใช้ไพ่แล้วนะคะเพื่อเป็น magic โอ้โหว้าวว้าวว้าว Placing two cards face to face โอ้มีหลากหลายวิธีค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าไพ่ชุดนี้มันออกไปในแนวของเวทมนต์ต่างๆพวกเนี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเขาจะมีข้อมูลความความรู้ในด้านพวกเนี้ยแทรกไว้ให้ในตัวคู่มือของเขาด้วยนะคะอืมแล้วก็พอมาด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของตัว Major นะคะ เดี๋ยวนะ Circle Casting with Tarot เนี่ยค่ะ ก็จะมีบอกเห็นไหมว่าเฮ้ยจะใช้ไปในเชิงนี้ทำยังไง อันนี้ protection นะ sample tarot spell for protection healing banishing negative เออโอ้โฮมีการแบบเป็นใช้ไว้เพื่อการป้องกันอะไรอย่างงี้ด้วย อืม โอเค เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหมวดแรกๆของไพ่เอ่อของคู่มือชุดนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เป็น Major Arcana นะคะ ความหมายอาเริ่มจากใบแรกเลยนะคะ ก็จะมีตัวอย่างหน้าภาพให้ดูด้วยนะ นี่เห็นไหม เอาจริงๆแล้วความรู้สึกให้ความรู้สึกแบบว่าตกแน่ตกแน่ <chuckles> แต่ตัว The Fool เขาเองอะค่ะ เขาไม่ได้สนใจเนาะ เขามีความที่แบบเชื่อมั่นมั่นใจอยู่ว่าเขาเห็นเขาเห็น objective เขาเห็นเป้าหมายของเขาแล้วอะ เขาเดินไปด้วยความแบบมีความหวัง ดูมีความ เชื่อมั่น ดูมีความสนุกสนานอยู่ในนั้นนะคะ นี่เห็นไหม เขาก็เดินไป ภาพนี้จะไม่มีน้องหมานะคะ อ่า ทีนี้เขาก็จะมาเขียนบรรยายตรงนี้ค่ะ จะมีคำ เอ่อ description ให้ มีคำอธิบายให้เกี่ยวกับหน้าภาพก่อนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการแปลความค่ะ ความหมายคืออะไร แล้วก็อันนี้ดูแบบที่ไพ่กลับหัวได้นะคะ ก็คือจะเป็น reverse เขาก็จะอธิบายความหมายไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าเออจะต้องทำ อาจจะเป็นยังไง แล้วก็อันนี้ก็เอ่อจะมีในมุมของ magic ด้วยนะคะ good for use in magic to move past uh, worry or doubt เออเป็นไพ่ที่สามารถใช้ในเรื่องของการที่ขจัดความกังวลในอดีต หรือว่าความสงสัยต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเคลียร์พลังงาน เคลียร์หัวของคุณเนี่ย เคลียร์หัวของคุณก่อนที่คุณจะร่ายเวทมนต์ต่างๆ หรือว่าก่อนหรือหลังการทำแบบเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบ บคาถาอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เออ to let go of attachment นะคะ หรือว่าปล่อยวางอะไรที่มันติดค้างอยู่นะคะ to increase one's boldness boldness นะคะ อืมหรือว่า to bring cheer and light heartedness นะคะ อืม ก็ต้องบอกว่าเขาก็จะใช้แบบนี้เหมือนกัน คืออันเนี้ยเราเหมือนเคยได้ยิน แต่อันนั้นเป็นแนวแนวของญี่ปุ่นหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะ เขาก็จะใช้ไพ่หรือใช้การ์ดหรือใช้ของใช้อุปกรณ์อะไรอย่างงี้ในการที่จะช่วยด้วยนะ เออ อันนี้ โอเค ก็ในส่วนของตัวคู่มือนะคะ ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ เช่นกันนะคะ ตัวไพ่ที่เป็น Minor เนี่ยก็จะทำคล้ายๆกันค่ะ เขาจะทำเหมือนๆกันนะ เดี๋ยวเราขอดูนิดนึง โอเค เขาใช้ Page Knight Queen King เหมือนกันนะ Ace of Wands Ace of Wands เอ่อ เดี๋ยวนะ ตัวในส่วนของตัว Minor Minor เขาไม่ได้มีแบบสรุปรวมให้เนาะ โอเค ก็แยกเป็นแต่ละอัน แต่ละธาตุเลยอะค่ะ ก็เป็น Ace of Cups นะ ไล่ไปจนจบ Page นะคะ โอ้ย ดูหน้าตาแบบดูสำราญเริง เริงสำราญมากนะคะ Page Knight Queen King ค่ะ ตัวบุคคลเนี่ยจะใช้ภาษาอังกฤษเหมือนเหมือนกันนะคะ กับชุดอื่นๆเลย อ่า มาด้านหลังค่ะ ยังไม่จบ ยังไม่จบ ข้างหลังก็จะเป็นในส่วนของ spread ของไพ่นะคะ ในบทที่เจ็ด เอ่อ อันนี้จะพูดถึง เอ่ spread ที่ท็อปฮิตมากๆ past present แล้วก็ future นะคะ อดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นแบบ one card draw เพื่อนๆ น่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้วเนาะ เป็นไพ่แบบดึงไพ่ออกมาหนึ่งใบเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ตั้งคำถามนะคะ what is today's theme นะคะ วันนี้เป็นยังไง จะเป็นยังไงเนาะ อะไรอย่างนี้นะคะ what quality shall I try to cultivate today เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีคำถามแนะนำให้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ spread แบบ Celtic Cross นะคะ ซึ่ง โอเค ยังไม่ยังไม่จบนะนึกว่าจบแล้ว ในส่วนของ comparing and contrasting spread นะคะ โอ้ ว้าว ว้าว เป็นไพ่แบบเปรียบเทียบ แล้วก็ spread อีกแบบหนึ่งคือแบบ สี่ ใบค่ะ เพื่อที่จะดูวิธีการแก้ไขปัญหาของเรื่องราวนั้นๆนะคะ ว่าทำยังไง แล้วก็มี Lover Spread ด้วยนะคะอ่าแล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้น เขาบอกว่าคุณสามารถที่จะสร้าง spread ของคุณเองก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าอยากรู้ต้องไปตามดูว่าเขาหมายถึงอะไรนะคะ แล้วสร้าง spread ของตัวเองได้ยังไงนะคะ โอเคอ่าด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกับแนะนำ คือเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรนะ หนังสืออ้างอิงอะไรเงี้ยค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะอ่านเพิ่มเติมเนาะก็ไปตามอันนี้ได้นะคะ ในส่วนของด้านหลังเป็นอะไร อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เออถ้าจะตามค่ายนี้นะคะ สำนักพิมพ์นี้ก็ตามได้จากข้างหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นโฆษณาให้ โอเค มาดูในส่วนของตัว ตัวไพ่เขากันบ้างนะคะ นี่ตัวตัวไพ่มาในกล่องแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ดึงริบบิ้นแบบนี้ได้ค่ะออกมาเนาะ แล้วก็มาดูกันในส่วนนี้ ตัวไพ่ ตัวด้านหลังของไพ่นี่แหละที่เราตามหา ก็คือด้านหลังไพ่แบบนี้นะคะ นี่นี่นี่มีสัตว์ทั้งสี่ตัวอยู่ล้อมรอบนะคะ และนี้ก็เป็นเหมือนแบบเครื่องหมายของเข็มทิศเลยไม่รู้ <laughs> ใช่หรือเปล่านะคะ แล้วก็ตัวการ์ดเนี่ยค่ะจะมีความบาง มีมีความบางแล้วมันก็ค่อนข้างนิ่มอะค่ะ นี่เขาเรียกนิ่มไหม มันก็จะแบบยวบๆแบบนี้นะคะ เออ จะมีความบางนะ แล้วก็ในส่วนของตัว โอ้ อารมณ์คล้ายๆอันนี้ Vice Versa Tarot เออ จะคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็ในส่วน โอ้ย เป็นรอยนะจ๊ะ นี่นี่นี่แอบเยินข้างๆขอบๆแบบนี้นะคะ อืม ตัวนี้มาดูหน้าไพ่กันนะ กับกลุ่มแรก The Fool กันก่อนนะคะ ด้านบนจะเป็นรูปภาพและด้านล่างก็จะเป็นเขียนชื่อนะคะ ชื่อไพ่เนาะ นี่ โอ้ ว้าว Emperor เขาเป็นตัววัว ตัววัวเนาะ วัว แล้วก็ Hierophant ค่ะ มี The Lovers นะคะ โอ้ โอ้ย ให้ความรู้สึกที่ชัดเจนมากนะคะสำหรับไพ่ชุดนี้นะ แล้วก็การวาดภาพอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆ ชัดเจนมากๆเลยนะคะ อย่างที่เขาแนะนำกันเลยเนาะ ชุดนี้ Devil ค่ะ นี่ The Star The Moon อืม อู้ อันนี้คือ Judgment นะคะ อ่า ทำอะไรไว้ก็ได้รับสิ่งที่ตัวเองทำนั่นเองนะคะ อืม The Sun อันนี้น่ารักจัง The World ค่ะ อ่ะ มาถึงไพ่ชุดถ้วยกันบ้างนะคะ นี่หนึ่งถ้วยนะคะ นี่ เป็นการเฉลิมฉลองนะคะ อ่ะ Page Knight Queen และ King นะคะ นี่ ดูดู สวยไหม สวยไหม นะคะ เพื่อนๆลองไล่ดูทีละภาพนะ ว่าพอดูไปเสร็จแล้วรู้สึกว่า อืม โอเค คือ เก็ตอะไรจากตรงนั้น อ่าน อ่านภาพเขาออกหรือเปล่านะคะ ลองดูนะ ที่เขาบอกว่ามัน มันน่าจะเหมาะกับมือใหม่เนี่ย เราว่า เอ่อ จะเป็นภาพที่ชัดเนี่ยค่ะ แล้วก็ความรู้สึกมันแบบ มันออกผ่านมาทางไพ่ได้ชัดเจนนะคะ อันนี้เนาะ นี่ ยังไงถ้าเกิดว่าดูไม่ทัน <laughs> พอสไว้ก็ได้ ดูทีละภาพแล้วลองซึมซับกับภาพเขานะคะว่า โอ้ ถูกใจไหม ใช่สไตล์เราไหมนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีสไตล์การดูไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็สไตล์การอ่านไพ่ที่แตกต่างกันนะ ก็เพื่อนๆลองดูว่าอันนี้ใช่ชุดของเราหรือเปล่านะคะ อู้ ดูผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรที่มุ่งมั่นมากๆเลยนะคะ อืม โอเค ทั้งหมดก็ เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ ไม่มีไพ่โบนัสเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวไพ่มีความบางค่ะ ตัวกระดาษของไพ่อะค่ะ จะมีความบาง แล้วก็มีการเคลือบเงามานะคะ ถ้านึกไม่ออกลองนึกถึง เอ่อ ตัว Vice Versa ก็ได้นะคะ ก็จะคล้ายๆกัน ไพ่มีความลื่นค่ะ อืม แต่ไม่มีความติดกันของ ของ ของไพ่แต่ละใบเนาะโอ้โห กระจายค่ะ กระจาย เอาใหม่ เอาใหม่ อืม การจับไพ่ดีมากๆเลย มันมาก <laughs> มันมากๆ โอ้โห นิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรากรีดไพ่กัน โอ้ย แต่สับไปเรื่อยๆอาจจะเยินได้นะเนี่ย นี่ค่ะ ในส่วนของการ เอ่อ กรีดไพ่ทำได้โอเคนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอนิดนึง เออ ชอบมาก โอเค นะ ก็ในส่วนตรงนี้ค่ะ ไหนดูสิ นี่นี่นี่นะคะ ไพ่ดูแบบชัดเจนชอบมากค่ะ สำหรับชุดนี้ ตอนแรกอะที่ไม่ชอบ เพราะไม่ชอบตัวละครของเขาเนาะ มีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ตัวละครมันดูแบบไม่ได้สวยขนาดนั้นนะคะ แต่ก็พอเอามาใช้ เอ่อ เอามาใช้ ขอโทษ เอามาดูแล้วเนี่ย พอ unbox มาเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะพบว่า เออ ภาพแต่ละภาพของเขาคือชัดเจนมาก คือมันจะไม่มีแบบความคลุมเครือมากๆอยู่ในนั้นเนาะ เอ่อ แล้วก็ในส่วนของตัวไพ่ชุดนี้เนี่ย อันนี้ราคาน่าจะใกล้ๆกับ เอ่อ เป็นพันน่ะ เราคิดว่านะ แต่ตอนนี้ราคาอาจจะลงแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ในส่วนของ Spellcaster นี่ อ่ะ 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 ชื่อไพ่ของเขาคือ Spellcaster นะคะ The อ่า ขอโทษ The Modern Spellcaster Tarot นั่นเองนะคะ ชุดนี้ ก็ถ้าใครสนใจลองตามหาได้นะคะ ในส่วนของตัว เอิ่ม ร้านหนังสือ หรือว่าตามเว็บไซต์นะคะ คิดว่าชุดนี้ยังคงมีอยู่ เออ ไม่ได้ดูเป็น rare แต่มีความรู้สึกว่าเป็นไพ่ที่หลายๆคนนิยมใช้ชุดนี้นะคะ ก็ลองตามหาดูค่ะ ถ้าถูกใจเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วยเนาะ ไม่อยากพลาดคลิปคลิปใหม่ๆ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ